คิดสิส่งดอกบ่ได้ขึ้นดอกเขาเฮ็ดมากเลย
อ่ะแกะ
เอาละครับตอนนี้เรากำลัง
โอเค
รีวิวสินค้านะครับ
สร้างจากประเทศจีนเลยนี่
ใช้เวลา1 อาทิตย์บ่ครับ
ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ครับเป็นประแจ
เออ
แฉก
จะมาอ่านให้เขามึงก่อนอ่านมึงก่อนจักบาทนั่น
นะ ราคา127 บาทครับ
ใช่ยัง
ประแจหกเหลี่ยม
หนักจัน
โอ้โหของแท้ที่นี่
ของแท้เฮ้อ
หนักแห้ง น้ำหนักดีมากครับน้ำหนักดีมาก
จักโตจักโต
ใช้กับสว่านกระแทกนี่
ก็สว่านอันนี้เฮาติ สว่านนั่นคือจังเฮายิงหลังคาน่ะ
ฮะ
สว่านนั่นข่อยก็ใส่ได้สว่านใหญ่น่ะข่อยมันมีหม้องเสียบอยู่
โอ้มีแม่เหล็กด้วยครับ มีแม่เหล็กเหล็กดูดอย่างดีเลยครับ
พอดีบ่
พอดี มันเด้งถอดออกเลยนะดึงออกเลยนะ มันบล็อกนะ มันสายเลยเราเห็นบ่ได้องศา
ประมาณนู่นก็ใส่ธรรมดาเอ้ยนั่นไปเฮาอันนี้ไปมันก็ขี้ใส่หยังมัน
ฮะ มันบ่ได้องศา
นี่เราตัวนี้มันขาย200กว่าบาทเอง
ฮะ นี่นะ
เออ
โอ้เป็นแม่เล็กนำเนาะ
แม่เหล็กเหล็กดูดอย่างดีเลย รีวิวสินค้าฟรี
นะ
นี่แหละ สั่งของ2 อาทิตย์มา
เขาซื้อเฮ้ยนี่ดีกว่าตัวนั้นบ่ได้เรื่องเด้ย
ดีครับมีเหล็กดูด อย่างแรกก็คือแม่เหล็กครับดูดอย่างดี
ใส่กับตัวที่เบอร์8เนาะ บ่ได้
ประมาณ
บ่ได้ดอก
บ่ได้
ประมาณ
บ่ได้ดอก
บ่ได้ มันต้องเป็นเบอร์ต่ำหน่อยกว่านี้อีก
เบอร์ 6
เบอ
เบอร์ 6
ร์ 6
เบอร์6บ่มีแล้วซั่น
เบอร์7
เอากุญแจเบอร์8คัดบ่ได้ซั่น
ไปลองของ